สวัสดีครับวันนี้เรามาทำกะเพราจานหนึ่งนะครับที่เขาขายกันทั่วไปจานละ30 บาท35 บาทนะครับประกอบไปด้วยอะไรนะครับมีวัตถุดิบมันก็มีไม่เยอะครับ เริ่มต้น ก็มี เนี่ยครับมีเนื้อหมู มีพริกประมาณสามลูกครับมี กระเทียมมีเนี่ยครับมะเขือ ถั่ว สำหรับหนึ่งจานเนี่ยเราใช้แค่อันเดียวก็พอครับ แค่ครึ่งหนึ่งครึ่งลูก นะครับ ก็คือจริงๆใช้แค่นี้ครับ แล้วอันนี้ก็คือ ใบกะเพราครับ ที่เราเก็บเอาตามข้างบ้านนะใช้แค่นี้จริงใช้ไม่ถึงนี้ด้วยซ้ำนะครับมาดูขั้นตอนการทำ อันดับแรกเราก็ ใช้วิธีทุบพริกก่อนครับ พริกเนี่ยครับไม่ต้องหั่นใช้ทุบเอา นะครับ ส่วนพริกนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้วิธีการทุบเอาครับ แล้วก็ ครับ ทุบแล้วก็หั่นครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็หั่น ง่ายครับ แล้วก็มะเขือ จริงๆมะเขือหั่นแล้วก็แช่น้ำจะทำให้ผิวมันไม่ดำนะครับ ถ้าเราหั่นสำหรับผัดเนี่ยไม่ต้องหั่นหนาครับเพราะว่ามันจะใช้เวลานาน อย่างอื่นจะสุกก่อน มีแค่นี้ครับที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ผมซื้อมาใช้นะครับ ตอนแรกก็ใส่ น้ำมันครับ ใส่น้ำมันเข้าไปประมาณ1 ตะหลิวครับ นี่ครับที่เราหั่นเตรียมไว้มีแค่นี้ครับ ใส่ กระเทียมกับพริกลงไปผัดก่อนครับ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันครับถ้าเป็นกะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราก็ทำเหมือนกันครับแค่เปลี่ยนจากหมูเป็นไก่เป็นหมู เสร็จแล้วก็ ใส่อันนี้ลงไป ระหว่างนี้เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับผม เป็นน้ำซุป หรือถ้าไม่มีน้ำซุปก็น้ำธรรมดานี่แหละครับใส่ลงไป จะใส่ขนอลงไป ประมาณ1 ช้อนชา ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเราทำอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ น้ำตาล1 ช้อนชาเหมือนกันผมไม่มีอะไรครับผมก็ใช้มือโรยไป เสร็จแล้วก็ ครับ ใส่ น้ำมันหอยครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะครับ หรือ2ก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าเยอะไปนะครับมันจะเลี่ยน สัก1 ช้อนโต๊ะก็พอครับ สรุปว่า1 ช้อนโต๊ะ ถ้ามีซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับอย่าใส่เยอะครับมันจะเค็ม ซอสครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ผมเห็นว่ามันมีผมก็จะใส่ไปอย่างนั้นเลย ดูครับ เกือบได้แล้วครับ น้ำซุปเล็กน้อยครับ กะเพราที่เราเตรียมมาครับ ถึงขั้นตอนนี้เราสามารถปิดไฟได้ครับ พอ